OTO หรือว่าพี่น้องใน Big League ก็โตนะครับมีใครอยู่ใน Big League หรือ OTO ไหมนะครับพิมพ์ลงมาหน่อยถ้าอยู่ใน OTO นะครับพิมพ์ OTO หรืออยู่ใน Big League พิมพ์ Big League มาหน่อยนะครับจริงๆเนี่ยผมก็ไปดู Winning Day ของหลายคนนะครับก็มีคนที่โตอยู่ในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเลย นะฮะ แต่ว่าที่ยกเคสเฉพาะพี่น้องใน One Year เนี่ยนะครับที่ยกกันเข้ามาวันนี้เพราะว่าเราเจอกันตลอดนะครับแล้วก็รู้ detail นะครับก็เลยยกกันมาพูดได้ง่ายกว่าโอเคไหม นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะครับร้านอาหารรีสอร์ท service นะครับ service to top you นะครับส่งน้องๆไปต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับหรือติวเตอร์ชุดสูทเค้ก3มิติสักคิ้วอสังหาอาหารสุขภาพอาหารสุนัขกล้องติดรถยนต์เครื่องนอนเสริมความงามจริงๆอ่ะหรือ Expert Witness เนี่ยหลายคนโตก้าวกระโดดมากในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็เป็นพี่น้องเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คือข้อมูลที่ใช้ได้จริงข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงกับพี่น้องของเรานะครับและ นี่คือข้อมูลที่ทำให้พี่น้องเขาก้าวกระโดดในปีที่ผ่านมานะครับเนี่ยชาว OTO เยอะเลย นะครับ OTO เยอะเลยนะครับนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเขาถึงโตนะครับเขาโตกันได้ยังไงพวกเขาทำกันได้ยังไงอยากรู้ไหมข้อนี้นะครับมีใครอยากรู้บ้าง เพราะนั้นวันนี้เราจะเอาไอ้สิ่งที่พวกเราคุยกันใน One Year เนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงต้องบอกเลยว่าพอมันมีวิกฤตเกิดขึ้นในประเทศไทยขึ้นมาตอนนั้นใช่ไหมพอมันมีวิกฤตเริ่มปิดอะไรกันขึ้นแล้วนะครับเราก็ประชุมกันด่วนเลยตอนนั้นใน One Year นะครับแล้วก็นั่นแหละเราคุยกันตลอดเวลาใน One Year เนี่ยวันนี้เราจะเอาข้อมูลในนั้นเนี่ยมาแชร์พวกเรานะครับเอาไปลุยแล้วปรับใช้ได้เลยทันทีโอเคไหมเพื่อโตธุรกิจของคุณ นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับใน One Year Club เมื่อปีที่แล้วนะครับไล่ตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้เลยนะครับ เราใน One Year Club เนี่ยมันจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า CEO Talk โผล่เข้ามาในช่วงที่มันเกิด crisis ในช่วงที่ผ่านมานะครับเรามาคุยกันตลอดนะครับว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ต้องทำในภาวะวิกฤตเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้างนะครับเรามี 2-3 EP อยู่ในนั้นเลยนะครับแล้วก็เราจะรับมือยังไงแล้วเราจะทำยังไงที่จะ Big Leap หรือโตก้าวกระโดดขึ้นในช่วงของวิกฤต แล้วพอฟ้ามันเริ่มเปิดแล้วเราทำยังไงเราถึงจะโตแบบ peak เลยนะครับเราทำยังไงนะครับก็เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราคุยกันเมื่อปีที่แล้วนะครับเนี่ยเราคุยกันแบบนี้ตลอดนะครับเราคุยกันเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะแบบช่วงที่วิกฤตมาใหม่ๆเราคุยเรา research ข้อมูลนะครับค้นคว้าข้อมูลทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย เราแบบอะไรที่มันเป็นวิธีคิดวิธีปฏิบัติเนี่ยเราก็รีบมาคุยกันนะครับเพื่อคือต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะไอ้วิกฤตอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะใหม่ถูกไหมมันไม่มีใครรู้นะครับแล้วก็ คือมันเป็นอย่างนี้สถานการณ์ตอนนั้นต้องบอกว่าไอ้วิกฤตอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหม่ ถูกไหมวิกฤตอ่ะมันเคยเกิดมาหลายครั้งแล้วแต่ไอ้ที่เรื่องใหม่จริงๆมันคือเรื่องของไวรัสเพราะฉะนั้นไอ้ตอนนั้นที่เราดูถูกไหมใน One Year มี100 กว่าธุรกิจที่อยู่ในนั้นน่ะถูกไหมเราก็นั่งสังเกตแล้วว่าเฮ้ย ไอ้สิ่งที่เรากำลังเจอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะมีใครเห็นด้วยผมไหมว่าวิกฤตมันไม่ใช่เรื่องใหม่ วิกฤตมันเคยเกิดขึ้นกับเรามาหลายครั้งแล้ววิกฤตน้ำท่วมวิกฤตไปทางธรรมชาติวิกฤตทางการเมืองวิกฤตทางอะไรมันเกิดขึ้นกับเรามาตลอดเวลาถูกไหมมันไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่ใช่เรื่องใหม่ สิ่งที่เราสามารถทำได้คือเราก็ไปศึกษาไอ้ที่เขาเคยเกิดมาว่าเขามีแนวคิดมีวิธีการปฏิบัติยังไงนะครับเนี่ยผมก็เอาแนวคิดวิธีคิดวิธีปฏิบัติตรงนี้เอามาใช้กับพี่น้องในวันเยียนะครับอะไรที่มันดูแล้วมันอัปเดตที่มันจะใช้ได้ก็มาแชร์ในนั้นนะครับรวมถึงไอ้วิกฤตในมุมที่มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับก็คือในมุมของไวรัสเนี่ยถูกไหมพี่คู่หูของผมเนี่ยพี่อั๋นนะครับอั๋นเชิญพงษ์เนี่ยนะครับเขาก็ไปประจำอยู่ตามกลุ่มต่างๆนะครับของต่างประเทศที่กลุ่มที่คนที่ทำธุรกิจเนาะนะครับก็ไปดูที่ว่าอเมริกามันเป็นยังไงตอนนี้นะครับไปดูที่อิตาลีนะครับหรือว่าอังกฤษอย่างเงี้ยที่เขาเกิดก่อนเราเขาทำยังไงนะครับเราก็หาวิธีแนวทางที่มันเป็นวิธีปฏิบัติเอามาใช้ได้กับพี่ๆน้องๆของเรานะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็คุยกันตลอดนะครับทั้งปีจนกระทั่งหลายคนโตสวนกระแสนะครับอย่างภาพที่เห็นนะครับว่าจริงๆหลายๆคนเนี่ยอยู่ในธุรกิจในเฟสที่โดนกระทบเลยแหละเต็มๆนะครับแต่ทำไมถึงโตก้าวกระโดดสวนกระแสได้นะครับเพราะเราคุยเรื่องนี้กันอยู่ตลอดเวลาโอเคไหม มีค้างไหมครับทุกคนถ้าไม่ค้างกด5นะผมจะได้ถ้าเวลาที่ผมถามปุ๊บไปจะได้ไปต่อได้เลย เนาะ ไอ้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะวิกฤตไม่ใช่เรื่องใหม่ถูกไหมวิกฤตมันเกิดขึ้นกับเราตลอดแหละถูกไหมมันเกิดขึ้นตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วทุกๆครั้งอ่ะเอาจริงๆทุกคนเคยที่อยู่ในนี้เคยผ่านวิกฤตมาแล้วหลายครั้งถูกไหมไม่งั้นเราไม่มาอยู่ตรงนี้หรอก